สมัยนี้อะไรก็ Y2K ฮะเขาเลิกฮิตกันแล้วเหรอครับ แต่ผมยังไม่รู้จะทำอะไรเพราะอย่างนั้น วันนี้ขอเสนอคอนเทนต์แบบ Y2K เวลาเราพูดถึง Y2K เนี่ย หลายๆ คนอาจจะนึกถึงอะไรที่ต่างๆกันไป แฟชั่นยุค Y2K ขนมอร่อยๆ มือถือหน้าตาแปลกๆ หรือข่าวว่าคอมพิวเตอร์กำลังจะพังทั้งโลกโลกจะล่มสลายพวกเราจะตายกันหมด นอสตราดามุสได้ทำนายเอาไว้ คุณคิดดูแล้วกัน ช่วงปี 2000 ไอ้คำทำนายของนอสตราดามุสอะแม่งออกข่าวทุกช่อง ในสายตาเด็กอย่างผมแม่งโคตรประหลาดเลย มีแอบคิดด้วยซ้ำว่าเฮ้ย หรือว่าโลกจะแตกจริงๆ ช่วงนั้นเนี่ย มีกระแสโลกแตกคอมพิวเตอร์พังภัยพิบัติอะไรเยอะแยะไปหมด ขนาดหนังยังมีหนังที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พังเลย แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นซะที่ไหน โลกไม่ได้แตกและเทคโนโลยียังดำเนินต่อไป แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงวงการเกม ในช่วงนั้นก็รุ่งเรืองไม่แพ้กัน มันเป็นช่วงเวลาที่วงการเกมกำลังก้าวกระโดด เป็นยุคที่มีตำนานเกิดขึ้นมากมาย มีดาวรุ่งพุ่งแรงที่ชื่อดังมาจนถึงทุกวันนี้ แบบพอพูดชื่อเกมขึ้นมา วัยรุ่นยุค Y2K จะต้องร้องอ๋อกันแน่นอน เพราะงั้นวันนี้ผม MheeGamer จะพาพวกคุณย้อนวัยกลับไปดูกันครับว่าเกมยุค Y2K มีเกมอะไรที่ดังๆ และเป็นตำนานกันบ้าง และตำนานแรกที่ผมไม่พูดไม่ได้เลย คือ Diablo 2 ถ้าเกิดพูดถึงเกมที่ออกมาในปี 2000 เป๊ะๆ ดังและยังเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ ก็ต้อง Diablo 2 นี่แหละครับ จากค่าย Blizzard North เกม RPG Hack and Slash ที่สร้างชื่อให้กับซีรีส์ Diablo และหลายๆ คนยกย่องให้มันเป็นเกมที่ดีที่สุดในยุคนั้น คือเกมมันทำออกมาดีมากๆ และมันอัปเกรดจากภาคแรกไปเยอะ ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในตอนนั้นผู้พัฒนาเขาใส่ใจกับตัวเกมมากๆ เกมได้รับความใส่ใจในทุกๆด้าน เป็นเกมโคตรดีแห่งยุค ถึงขนาดมีแฟนคลับระดับเดนตาย เรียกว่าตำนานยุค Y2K ของจริง ต่อมาคือ Counter Strike เกมนี้ก็เป็นอีกเกมแห่งยุค Y2K ที่บอกเลยว่ามันเป็นยิ่งกว่าเกมธรรมดาธรรมดา เพราะมันคือสังคมของคนในยุคนั้น ไม่มีใครไม่เล่น Counter Strike เกมนี้เป็นเกม FPS Multiplayer ที่มีธีมการต่อสู้กันของสองฝ่าย ฝ่ายก่อการร้ายและต่อต้านการก่อการร้าย เกมนี้เกิดจาก mod ดังของซีรีส์ Half-Life ที่จริงๆ มันก็ดังมากตอนเป็น mod อยู่แล้วครับ ทางวาวเจ้าของซีรีส์ Half-Life เห็นศักยภาพและคิดว่าเกมนี้มันยังดีมากขึ้นได้กว่านี้อีก ก็เลยซื้อลิขสิทธิ์ mod ซื้อ mod ตัวนี้มาทำเลย แล้วก็วางจำหน่ายในปี 2000 และความดังของมัน เรียกว่าดังจนฉุดไม่อยู่ครับ เพราะมันดังทะลุมาถึงยุคนี้ แต่ถ้าเกิดใครโตมาในยุคนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยคือเกมแห่งยุค คือเกมของเด็กไทย เพราะไม่ว่าจะไปร้านเกมร้านไหน คุณเจอ Counter Strike แน่นอน ต่อมาคือ Final Fantasy 9 ครับ เรื่องราวของ Final Fantasy ผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรมาก ถ้าเกิดจะมีเกมแฟนตาซีสักเกมที่บอกได้เลยว่ามันมีมาทุกยุคทุกสมัย มันจะขาดเกมนี้ไปไม่ได้แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Final Fantasy ไปมาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Steampunk Cyberpunk แต่ว่าในภาค 9 Final Fantasy เลือกที่จะหวนคืนสู่วานรครับ มันคือหวนคืนสู่วานรจริงๆ พระเอกแม่งมีหางเป็นลิง เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น final ของชาว Y2K ครับ เพราะว่าภาค 9 มันออกในปี 2000 เป๊ะๆเลย ต่อมาคือ The Sims ครับ เกมที่จำลองการใช้ชีวิตมนุษย์ มาในรูปแบบชาวซิม เราจะได้สร้างบ้านสร้างสังคมกำหนดชีวิตของชาวซิม ว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตยังไง ชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่ในกำมือของเรากำมือของคุณ เราทำอะไรเขาก็ไม่บ่นไม่ว่าจะเป็นลบประตูออกจากบ้าน เอาบันไดขึ้นจากสระว่ายน้ำ และต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆครับ เพราะในสมัยนั้นเนี่ย เป็นยุคที่ EA ไทยกำลังเฟื่องฟู เกมมี The Sims แปลไทย จริงๆ มีเกมอื่นๆ แปลไทยด้วยในยุคนั้น ซึ่งมันเจ๋งมากๆ ต่อมาคือ Deus Ex เกม FPS RPG ที่มันโคตรจะคลาสสิกจากยุค 2000 เกมนี้มาในธีม cyberpunk ครับ เรื่องราวในโลกอนาคตปี 2052 ซึ่งก็อีกไม่กี่ปีแล้วครับ อเมริกาล่มสลายด้วยไวรัสมรณะ นั่นทำให้มีผู้ก่อการร้าย บุกมาชิงไวรัสที่ทางการกำลังครอบครองไว้ และเราคือหน่วยพิเศษที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ จากนาโนเทคโนโลยี ที่ต้องทำภารกิจต่างๆ เพื่อปกป้องประเทศ แต่ก็ดันเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลได้ และต้องบอกครับว่าตอนเล่นรู้ขนาดนั้นไหม ไม่ครับ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยเพราะอ่านไม่ออก รู้แค่ว่าต้องยิงต้องตอบต้องอะไรสักอย่าง แต่ไม่เคยเล่นจนถึงตอนจบ แต่มันก็เป็นเกมที่เป็นตำนาน แล้วก็ยังมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงตำนานที่ตายไปแล้วบ้างดีกว่าครับ แต่มันก็เคยเป็นตำนาน นั่นคือ Dino Crisis 2 ครับ สุดยอดเกม action adventure เดินหน้ายิงจาก Capcom ที่ภาคแรกสร้างในปี 1999 ครับ ในภาคแรกเนี่ย มันจะมาในธีมสยองขวัญหน่อยๆ เป็น sci-fi thriller ธีมไดโนเสาร์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ เขารีบเขียนภาค 2 ต่อออกมาทันทีครับ และภาค 2 ก็วางจำหน่ายในปี 2000 เกมมันฮิตและเหล็กต้องตีตอนร้อน ตัวเกมออกมาไม่เหมือนภาคแรกครับ ตัวเกมแอคชั่นกว่าเดิม เน้นยิงทำ combo สไตล์ gameplay ต่างออกไป แต่ก็มีกลิ่นไอของภาคแรก และภาคนี้ก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันครับ มันกลายเป็นเกมแห่งยุคที่เล่นมันโคตรๆแต่น่าเสียดายครับ ที่ภาค 3 เนี่ยทำออกมาได้กราฟดิ่งลงเหว และที่สำคัญคือมันไม่ได้ออกทะเลครับ แต่มันออกอวกาศไปเลย แบบออกอวกาศจริงๆ เพราะงั้นเกมนี้มันก็เลยตายลงที่ภาค 3 ครับ ต่อมาคือ Harvest Moon Back to Nature เอาจริงๆต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย ออก 16 ธันวาปี 1999 ครับ ในเวอร์ชันญี่ปุ่น แต่เวอร์ชันอังกฤษเนี่ย ออกปี 2000 เกมนี้เนี่ยเป็นเกมทำฟาร์ม simulator เกมปลูกผักในตำนาน จากค่าย Marvelous ที่ชื่อจริงๆของมันคือโบคุโจโมโนกาตาริ แต่มีชื่ออังกฤษว่า Harvest Moon ปัจจุบันเกมนี้เปลี่ยนชื่อไปเป็น Story of Season แล้วครับ ตัวเกมภาคแรกเลยเนี่ย ออกมาในปี 1996 เป็นเรื่องราวของชายหนุ่ม ที่ได้รับการสืบทอดฟาร์มมาจากปู่ของเขา และต้องทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูฟาร์มให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ก็เป็นเกมปลูกผักสร้างบ้านเลี้ยงสัตว์ พัฒนาความสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้าน ตัวเกมไม่ได้จริงจังเกินไปครับ เป็นเกมทำฟาร์มแฟนตาซีน่ารักน่ารัก มันทำให้เกมได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แต่ว่าภาคที่ดังที่สุดก็เป็นภาคนี้แหละครับ ภาคที่ออกในปี 2000 Harvest Moon Back to Nature และหลายๆคนก็บอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่ดีที่สุดตลอดกาลของ Harvest Moon ด้วย ดีหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่ามันเป็นภาคที่ทำให้หลายๆคนประทับใจ รวมถึงผมด้วย เกมนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเกมทำฟาร์มแฟนตาซีอื่นๆ มากมายครับ และหลังจากนั้นก็มีเกมทำฟาร์มตามออกมาเป็น 10 จนถึงทุกวันนี้เนี่ย มันกลายเป็นภาพจำไปแล้วครับว่าเกมทำฟาร์มต้องนึกถึง Harvest Moon และแกต้องได้รับมรดกมาจากปู่ ต่อมาคือ Dynasty Warrior 2 สุดยอดเกมมูโซฟันแหลกในตำนาน และถึงจะบอกว่าเป็นภาค 2 Dynasty Warrior 2 แต่จริงๆ มันคือภาคแรกครับ เพราะว่า Dynasty Warrior ภาคแรกเนี่ย มันเป็นคนละเกมกัน Dynasty Warrior ภาคแรก มีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า ซังโกคุมุโซ gameplay ของมันไม่ได้เหมือนอะไรกับเกมตอนนี้เลย แต่มันเป็นเกม fighting มุมมองจากด้านข้าง ซึ่งต่อมา Dynasty Warrior 2 มันกลับกลายเป็นเกมคนละแนว เป็นเกมแอคชั่นเดินหน้าฟันมุมมองบุคคลที่ 3 และชื่อภาษาญี่ปุ่นของมันก็คือชินซังโกคุมุโซ ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดนับแบบเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ภาคของมันจะน้อยลง 1 ภาคครับ เช่น Dynasty Warrior ภาค 5 มันก็คือชินซังโกคุมุโซภาค 4 เรียกว่าซับซ้อนไปอีก แต่มันไม่สำคัญหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือเกมเกมเดียวกัน แต่เอาเป็นว่า Dynasty Warrior ภาค 2 เนี่ย มันคือเกมที่เปิดตำนานเกมมูโซเลย เป็นเกมที่เกิดในยุคปี 2000 พอดี โดยเกมอ้างอิงตำนานสามก๊กครับ แต่ว่าผสมความแฟนตาซีลงไป ผสมกับความมัน แอคชั่นลุยแหลกทำให้ได้ใจแฟนเกมในยุคนั้น แล้วตอนนี้ก็ยังมีภาคต่อออกมาเรื่อยๆครับ แล้วเกมนี้เนี่ยมีหนังด้วยนะครับ ลองไปหาดูกันได้ ต่อมาคือ Hitman ครับ Hitman Codename 47 หลายคนคงคุ้นเคยกับซีรีส์ Hitman นักฆ่าหัวโล้นที่มีบาร์โค้ดเป็นเอกลักษณ์ ต้องบอกครับว่าซีรีส์นี้ คือซีรีส์ที่ถือกำเนิดมาในยุค Y2K ตัวเกมเป็นเกมแนวลอบเร้น ที่เราจะได้รับบทเป็นสุดยอดนักฆ่า Agent 47 มนุษย์โคลนนิ่งที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจนสุดแกร่ง ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี แต่เจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะหลบหนีออกจากสถาบันวิจัย และเข้าร่วมกับองค์กรนักฆ่าระดับโลกแทน Agent 47 จะต้องตระเวนทำภารกิจไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วมุมโลก บางภาคมีประเทศไทยด้วยนะครับ เกมนี้เป็นอีกเกมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมสายลับหลาย ๆ เกม แล้วในภาคแรกเนี่ยเกมทำรายได้ดีมากๆครับ นอกจากนั้นมันยังเป็นความทรงจำวัยเด็กของใครหลาย ๆ คน และด้วยความฮิตของมัน ตัวเกมถูกเอาไปทำเป็นหนังด้วยกันถึง 2 ครั้งครับ แต่เขาบอกเลยว่าเละครับ แล้วมาถึงเกมสุดท้ายของวันนี้ดีกว่าครับ เกมสุดท้ายของตำนานยุค Y2K ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันตาย เกมที่ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย และยังมีผู้เล่นอยู่ทั่วทุกมุมโลกจนถึงวันนี้ กับสุดยอดเกม RTS หรือว่าเกมวางแผนการรบแบบเรียลไทม์ตำนานหมูมะนาวของชาวไทย Command and Conquer Red Alert 2 ตัวเกมวางจำหน่ายในปี 2000 ครับ จำหน่ายในยุค Y2K พอดี ตัวเกมเล่าเรื่องราวสงคราม ระหว่างสหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีประเทศอื่นๆด้วย เป็นเกมสงครามที่เวอร์เวอร์หน่อย และบอกเลยครับว่าเนื้อเรื่องไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ความมันสำคัญที่สุด ในเกมเราจะได้สร้างฐาน เก็บทรัพยากร สร้างทหารประเภทต่างๆ แล้วบุกโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้ยับ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องป้องกันฐานให้ดีที่สุดด้วย เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นคนเดียวก็สนุก แต่เล่นกับเพื่อนสนุกโคตรๆตัวเกมมีภาคเสริมที่ชื่อว่า Yuri Revenge ครับ เป็นภาคเสริมที่ดีมากๆเหมือนกัน ทำให้เกมสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าเกิดใครชอบเกมแนววางแผนการรบ เกมนี้เลยครับ คือเกมที่ต้องเล่นดูสักครั้ง และถึงมันจะเป็นเกมเก่า แต่ต้องบอกเลยครับว่ามันเก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเกมยุค Y2K แทบจะทุกเกมเนี่ยออกปี 2000 เป๊ะๆเลยครับ ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงมากๆ และผมจะไม่พูดครับว่าถ้าเกิดคุณรู้จักเกมพวกนี้หมดเนี่ย คุณไม่ใช่เด็กแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆเกมพวกนี้เนี่ยมันเพิ่งผ่านมาแค่ 20 ปีเองแหมพูดเหมือนแป๊บเดียว มันไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวก็จริงครับ แต่ว่าความดังของเกมพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่วัน 2 วัน มันอยู่มาเป็น 10 ปี มันดังระดับตำนาน เลยทำให้เกมเมอร์ทุกเพศทุกวัยเล่นมันทัน และถึงผมจะเกิดทันทุกเกมแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่า หลายๆเกมผมไม่ได้เล่น ช่วงที่มันออกใหม่ๆ จะเล่นได้ไงยังเด็กอยู่เลย และสำหรับเกมในยุค Y2K ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความทรงจำดีๆของผมครับ แต่มันก็เหมือนกับทุกอย่างในยุค Y2K ไม่ได้มีแต่เรื่องดี อย่างพวกการสื่อสาร การคมนาคมหรืออินเทอร์เน็ต อะไรพวกนี้เนี่ย ยุคนี้ดีกว่าเยอะ แต่ว่าความประทับใจมันจะอยู่ตลอดไปครับ โดยเฉพาะเกมที่ชอบ เอาเป็นว่าแล้วคุณล่ะครับ ชอบเกมไหนบ้าง รู้สึกสนุกกับเกมไหนลองเล่าให้ฟังกันได้ เคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า เล่นมาแล้วกี่เกม และเล่นกันตอนไหน เล่นแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership เหมือนกับทุกคนที่ช่วยสนับสนุนและขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ หรือไม่แค่คอมเมนต์คุยกันก็โอเคแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ